วันนี้เราจะมาขจัดคราบเลือดกันนะคะ ลูกค้า นะคะคราบเลือด เราจะใช้น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ เราจะใช้น้ำสีแดงก่อนนะคะ ลูกค้า ทำผ้าให้เปียกก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำสีแดงรันร่องก่อนนะคะ เดี๋ยวทำผ้าให้เปียกแป๊บนึงนะคะ น้ำสีแดงราดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ ดูน้ำนะคะ หลุดออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำสีขาวนะคะ ฉลากสีน้ำเงิน ตัวนี้ใช้กัดมือต้องระวังนะคะ ลูกค้า ใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง เราจะขจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซักนะคะ ดูนะคะ ลูกค้า หลุดไปแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มได้นะคะ จุดไหนที่ยังไม่ออก เราดูแล้วเราก็เพิ่มนะคะ ราดลงไป อย่างนี้นะคะ น้ำสีแดงลง แล้วก็สีขาวตามอย่างนี้นะคะ ค่ะดูนะคะ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะคะ เห็นไหมคะ ดูตรงนี้ ที่เป็นคราบเลือดหลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตขจัดคราบเลือดนะคะ กับผลิตภัณฑ์ น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีด ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ